ขอบคุณโปรรถบ้านนะครับ เอารถมาส่งถึงที่เลยครับ จังหวัดชัยนาทครับ ส่งจริงตรวจสอบรถแล้วตรงปกนะครับ มาเร็วตรงเวลาครับ ยอดครับ
Mazda CX-5 สองจุดสอง XDL ดีเซลตัวท็อปปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามพัน กิโลการันตีไมล์แท้โครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยมาก ๆ เลยนะครับ ราคาเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม สวัสดีครับ วันนี้แม็กน้ำมาเต็มรถโปรรถบ้านนะครับ มีรถสวยๆเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับ วันนี้เอามาจัดโปรโมชั่นนะครับ Mazda CX-5 สองจุดสอง XDL ตัวท็อปดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อใช่ไหมครับ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ ราคาเดิม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้นะครับ เราจัดโปรโมชั่นนะครับ ราคาลดไปเลย สามหมื่น บาทเหลือเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ราคาเดียวเลยครับผม เอามาจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าของเรานะครับผมบอกเลยว่าใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ราคารถมาให้แบบนี้นะครับสนใจก็รีบติดต่อมาที่โปรรถบ้านได้เลยครับผม วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ ว่าเจ้า CX5 คันนี้นะครับออปชั่นต่างๆมันมากน้อยแค่ไหน มันน่าใช้หรือเปล่านะครับ ราคาทำไมมันเหลือแค่นี้นะครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นรถที่ใครๆหลายคนนะครับ ตามหาแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะครับ ด้วยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางโปรรถบ้านด้วยนะครับ หากกดติดตามกันได้ว่าครับ ก็ไปชมกันได้เลย Mazda CX-5 นะครับ สองจุดสอง XDL ตัวท็อปนะครับ คันนี้มีอะไรบ้างที่บ่งบอกความเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ตัวท็อปใช่ไหมอย่างแรกคือไฟหน้า ไฟหน้าจะมีไฟ daytime running light แล้วนะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์หน้าอีก สี่ จุดนะครับอ่าเป็นตัวท็อปแล้วนะครับผมเป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉม เป็นโฉมสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็นโฉม สิบแปด นะฮะ แล้วก็นี่ครับ ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นไฟตัดหมอกดวงเล็กเรียบร้อยนะครับ ชุดแต่ง part ดำเดิมโรงงานหมดเลยนะครับรถเป็นสีดำนะครับดำเดิมๆโรงงานเลยการันตีว่ารถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะครับผมการันตีไมล์แท้ได้ด้วยนะครับไมล์แค่ หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะครับผมคันนี้ใช้ยาง Michelin Pilot Sport นะครับผมอ่าเป็นยางดีของ SUV เลยนะครับผมยางปี สองพันยี่สิบ นะครับสเปค สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบเก้า นะครับผมโช้คเดิมสปริงเดิมช่วงล่างดีมากนะครับแล้วก็ดิสเบรกคู่หน้าครบเลยล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะฮะสภาพสวยงามมาก นี่ครับกระจกหูช้างของเราก็เป็นกระจกสีดำแบบนี้นะครับตัดด้วยไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับผมกาบข้างจะเป็นชิ้นงานสีดำด้านแบบนี้นะครับกุญแจจะเป็น smart key กดตรงนี้เพื่อล็อกประตูเปิดล็อกประตูได้นะครับผม ด้านในนะครับผม สภาพดีมากครับ ไมล์มันน้อยครับ ไมล์มันแค่แสนสามพันเองนะครับเนี่ยชิ้นงานต่างๆ หนังต่างๆนะครับ เดิมๆเลย โครงสร้างทั้งหมดโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะครับ ประกันว่ารถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมใดๆนะครับผมอ่าแล้วก็เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ประตูเสร็จปุ๊บก็เม็ดอาร์คนะฮะกลมเดิมตอกชัดเรียงสวยนะครับการันตีว่าโครงสร้างเดิมอยู่แน่นอนนะครับ มาเปิดโครงสร้างเดิมให้ดูแบบนี้เลยนะครับ การันตีว่าทุกโครงสร้างเรา มั่นใจนะครับว่าเดิมอย่างแน่นอน เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับคราวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะนี่ครับ เบาะหนังเดิมๆไมล์แสนสามพันสภาพนี้เลยครับ ไมล์น้อยแล้วก็ไมล์แท้นะครับผมแล้วก็นี่ครับ สครับเพจสีเงินเดิมโรงงานแบบนี้นะครับผมส่วนประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับผมนี่น็อตเดิมหมดเลยนะครับ ไม่แกะไม่ถอดใดๆมา มาดูประตูหลังกัน ประตูหลังนะครับผมนี่ พลาสติกตัดกระหนังนะฮะ สภาพดีมาก นะครับ ส่วนเม็ดอาร์ประตูนี่ครับแกะให้ดูแบบนี้เลย เดิมไหมฮะ เดิมจัดๆนะครับผมนี่ เปิดให้ดูแบบนี้เลยนะครับ มั่นใจโครงสร้างแน่นอน ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมใดๆนะครับ เบาะด้านหลังครับคันนี้จะเป็นห้าที่นั่งนะครับผมแอร์ก็จะมีเฉพาะตอนหน้าตอนเดียวนะจะยังไม่มีแอร์หลังนะครับ ส่วนฝ้าหลังคาถือว่าสะอาดมากครับ เป็นฝ้าเดิมๆเลย ไม่ลงอักขระใดๆ เบาะหนังสภาพดีครับเพราะมันมันแค่แสนสามพันเบาะมันก็เลยยังไม่ได้ทรุดหรือว่ายังไม่ได้ยับเท่าไหร่นะครับ การันตีไมล์แท้ได้อย่างแน่นอน ด้านหลังฝั่งซ้ายครับ สเปค สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อครบ ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้นนะครับผม โช้คเดิมสปริงเดิมหมดนะครับ ช่วงล่างดีครับ ไม่เป็นสนิม ไม่ตัดผุ แล้วก็ไม่ตัดตกตัวถังนะครับผม ไฟท้ายนะครับผมนี่ เป็นไฟท้าย minor change แล้วนะครับ ก่อนเป็นโฉมนะ เห็นไหมว่าไฟท้ายจะเป็นแบบนี้ แหมเห็นไหมครับ สวยงามมาก เซ็นเซอร์ถอยหลังกะระยะ สี่ จุดนะครับ แล้วก็ นี่ฟอนต์ต่างๆ CX ห้า All Wheel Drive นะครับ Sky Active D Technology คันนี้เป็นขับ สี่ นะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม ให้ดูโช้คช่วงล่างนะครับ โช้คเดิมสปริงเดิมหมด แล้วก็ดีเซลจะเป็นท่อคู่แบบนี้นะครับผมตัวท็อปนะ อ่าเราก็จะมีกล้องถอยหลังในตัว ฝาท้ายจะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับผม เปิดเป็นแบบนี้ ส่วนโครงสร้างครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าโครงสร้างเดิมใช่ไหมเห็นไหมครับว่าน็อตของเขาเนี่ยจะมี marking จากโรงงานการผลิตนะครับ ฝาท้ายไม่เคยแกะเลยนะครับผม ทั้งสองฝั่งสภาพเดียวกันนะครับ ตะเข็บต่างๆ ตะเข็บเดิมหมดนะครับ แล้วก็แผ่นปิดตรงนี้ ยังอะไร นะครับ ให้ดู แม่แรงตัวขันต่างๆ เดิมอยู่ครบหมดนะครับ นี่ แล้วซีลเป็นยังไงบ้างนี่ครับเปิดให้ดูอย่างนี้ เห็นไหมครับว่านี่คือซีลกาวเดิมโรงงาน ไม่มีการทำขึ้นมาใหม่ใดๆนะครับรับประกันโครงสร้างเดิมทุกจุดทั้งสองฝั่งสภาพดีมาก ไม่ติดแก๊สนะครับผมอ่า สภาพดีมากห้าที่นั่งเนี่ยพื้นที่ใช้สอยข้างหลังมันก็จะเยอะมากๆนะครับ ใครที่บอกว่าเอาไว้จุของต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะฮะ นี่ครับ นี่ครับด้านท้ายนะครับ สีดำเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามแน่นอน มีสปอยเลอร์ตรงนี้นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามมันก็จะมีครีบฉลามด้านบนนะครับ สวยงามมากยางหลังฝั่งขวาครับ สเปคเดียวกันนะ สอง สอง ห้า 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 อาร์ สิบเก้า นะครับผม ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะ ช่วงล่างดี ช่วงล่างสวยครับ บอกเลยว่าคันนี้เจ้าของเก่าดูแลดีจริงๆ แล้วก็ไมล์มันน้อยมากนะครับ แล้วก็รับประกันไมล์แท้ด้วยนะครับผม นี่ครับ เม็ดอาร์ประตูนะครับ เดิมจัด เดิมจัดๆนะฮะ แผงข้างประตูนะครับ เดิมๆเลย มาดูฝั่งคนขับกันนะครับผม นี่สติกเกอร์นะฮะ นี่สติกเกอร์ลมยางเห็นไหมสเปคลมยางเขาตรงกันแล้วก็น่าสำคัญมากครับเรียกว่าสติกเกอร์เพจตัวถัง ต้องตรงตามเล่มนะครับ นี่ขอดูเล่มได้นะเห็นไหมต้องตรงกันนะตรงนี้ ไม่เคยแกะไม่เคยถอด ส่วนเม็ดอาร์ประตูฝั่งคนขับนะครับ เดิมหมดนะครับ ใครกังวลเรื่องของโครงสร้างนะครับ ดูรีวิวของผมจบครับ มั่นใจได้แน่นอนครับรถทุกคันเราการันตีนะครับ โครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับ นี่ คันนี้ก็กระจกออโต้เฉพาะคนขับ ที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดานะ อ่าโอเคเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้า memory ไปสองจุดนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะเป็นเบาะหนังดำตัดด้วยด้ายแดง นี่คือเบาะหนังเดิมโรงงานเลยนะครับ ไมล์แสนกับสามพันนะครับรับประกันไมล์แท้แน่นอนครับ ดูจากเบาะได้ครับ รถไม่ค่อยได้ใช้ครับ ไมล์น้อยมากๆนะครับ คันนี้จะเป็นตัวท็อปดีเซลใช่ไหมเนี่ย พวกปุ่มต่างๆ มันก็เยอะมากๆเลย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไรบ้างนะครับ ไปดูห้องเครื่องก่อนนะครับว่าคันนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี จะเป็นยังไงบ้างไปชมกัน ฝากระโปรงนะครับผม นี่ฮะ เป็นไม้ค้ำแบบนี้นะครับ สติกเกอร์มอกต่างๆ เดิมอยู่ครบนะครับ แล้วก็นี่ เห็นไหมครับ อย่างที่ผมแจ้งครับน็อตฝาหน้าฝาท้ายเดิมหมด เพราะมันจะมี marking คิว ซี อยู่เห็นไหมแล้วรถไม่เคยขันเลยนะครับ เห็นไหม การันตีว่าเดิมแน่นอน ทั้งสองฝั่งสภาพเดียวกันนะครับ เดิมจัดกระเบ้าโช้คเห็นไหมครับ ไม่เคยถอด ไม่เคยแกะออกไป เดิมหมด พวกกล่องต่างๆ นี่คือของเดิมเขานะครับผมคานหน้าเดิมสติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับผมรับประกันโครงสร้างครับ รถไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมการันตีไมล์แท้ได้นะครับผม นี่ครับแบตเตอรี่ก็จะเป็นของ จี เอส แบตเตอรี่ แบตลูกใหญ่นะครับ เป็นแบตแห้ง น้ำยา coolant หม้อน้ำก็จะเป็นน้ำยาสีเขียว จะเป็นของน้ำยาของ Mazda เขานะครับ เขาเคลมว่าเป็นน้ำยา coolant แบบ long life นะครับผม ไม่ต้องเติม ไม่พร่องแน่นอนนะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์พวกนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม อ่า สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ สภาพดีเลยครับคันนี้ก็เนี่ยครับ พวก ตามฝาครอบต่างๆนะครับ อยู่สภาพดี เดิมๆเลย น้ำมันเครื่องครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้หนึ่งรอบนะครับผมอ่าใครซื้อรถออนไลน์กับทางโปรรถบ้านนะครับ แถมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะครับผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับพร้อมกรองน้ำมันดีเซลนะครับ ตอนนี้ครับ พวกระบบ ผูกน้ำมันเบรกต่างๆพวกกล่องควบคุมระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับก็คืออยู่สภาพดีหมดเลยห้องเครื่องเดิมห้องเครื่องสะอาดมากนะครับประวัติดีรู้เจ้าของเก่าใช้น้อยแล้วก็ไมล์แค่แสนสามพันกิโลการันตีไมล์แท้นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมด้านในกันนะครับว่าเจ้า CX5 ดีเซลคันนี้จะเป็นยังไงบ้างชมกันเหยียบเบรกกดปุ่ม นี่นิ่งๆครับเครื่องยนต์ดีเซล เลขไมล์คันนี้นะครับหนึ่งแสนสามพันกิโลนะครับประกันไมล์แท้ด้วยนะครับผมไมล์น้อยจริงแล้วก็ไมล์แท้นะฮะ คันนี้ยังไม่มี Skyactiv Pop Up นะครับผมนี่คอนโซลกลางก็จะเป็นหนัง แอร์แบ็กก็คือรอบคันเลยนะครับ จะเป็นตัว จอแบบนี้อยู่นะครับผม อ่าจะยังไม่มีเนนะเนต้องไปซื้อการ์ดมาเพิ่มนะครับผม ส่วนระบบต่างๆนะครับพวก เครื่องเสียงใช้ได้ครบคันต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ครบมีกล้องถอยหลังในตัวนะครับกล้องชัดอยู่แล้วครับของ Mazda คอนโซลแอร์ต่างๆนะครับนี่เห็นไหม สภาพเดิมๆเลยนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังก็คือเปิดไว้ไม่ต้องไปปิดมันนะครับเนี่ยเห็นไหม โอเคนะฮะ นี่พวกคอนโซลต่างๆที่เกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงเบรกมือไฟฟ้าที่วางแก้วสองแก้วที่พักแขนต่างๆนะครับครบเลย ยู เอส บี สองจุดใส่ เอส ดี card ตรงนี้ได้นะครับผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองฝั่งนะครับผมอ่าคันนี้เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง Bose นะครับตัวท็อปดีเซลเนี่ยจะเป็นเครื่องเสียง Bose รอบคันนะครับผมแล้วก็รับสายวางสายฝั่งนี้ได้นะครับฝั่งขวาก็จะเป็น cruise control นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแอร์เย็นเร็วมากแล้วก็แอร์หนาวแน่นอนนะครับผม นี่ระบบไฟต่างๆติดครบทุกดวงนะครับชอบอย่างหนึ่งเนี่ยคือ คันนี้แอร์มันเย็นเร็วนะครับแล้วก็ ปัญหาที่เคยเคยได้ยินนะครับว่าน้ำดันต่างๆนะผมต้องบอกว่าอย่างนี้ น้ำดันมันเกิดจากการที่รถความร้อนมันสูงเกินไปใช่ไหมครับหลักๆคือรถควรจะเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับของเหลวเนี่ยควรต้องหมั่นดูเลยเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของน้ำยาหม้อน้ำอ่าน้ำมันเครื่องนะครับถ้าพวกนี้ไม่พร่องนะครับผมมั่นใจว่ายังไงก็ไม่ดันนะครับเพราะว่าแต่ละคันที่มันใช้งานนะผมมักจะเจอก็คือหนึ่งรถมันใช้งานค่อนข้างเยอะไม่ได้หมายความว่าไม่เยอะนะครับแต่ว่าเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลครับมันจะเป็นเรื่องของกำลังอัดที่มันใช้ความร้อนเยอะใช่ไหมครับรถพวกนี้มันก็ต้องดูแลมันพอสมควรเลยนะครับมันจะได้อยู่กับเราเป็นนานๆนะฮะครับแต่คันนี้ไมล์แสนสามมันก็ประวัติศูนย์ตรงนะครับมั่นใจได้ครับประวัติดีแน่นอนซื้อไปนี้ไม่ต้องกังวลครับได้รถดีแน่นอนนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปสรุปคันนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างไปชมกัน Mazda CX-5 ดีเซล สองจุดสอง XDL ตัวท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายนะครับเราขายเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลดทันที สามหมื่น บาทจากคลิปวิดีโอนี้นะครับแคปหน้าจอมาได้ครับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์ หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะครับรถไมล์น้อยไมล์แท้การันตีโครงสร้างเดิมทุกจุดได้เลยนะครับผมสนใจซื้อนะติดต่อมาที่โปรรถบ้านได้ครับจะซื้อสดหรือจะไฟแนนซ์ก็ได้นะครับอยู่ไกลนะครับเรามีรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผมจากไฟแนนซ์นะครับเรามีเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษสตาร์ทเริ่มต้นที่ สองจุดแปด เก้า สี่ ปีเองเท่านั้นนะฮะบอกเลยว่าเงื่อนไขดีมากๆเลยนะครับผมซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวกับทางเต็นท์รถโปรรถบ้านนะครับฝากช่องทางกันต่อครับทาง Facebook YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางโปรรถบ้านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมแม็กน้ามาก็เจ้า Mazda CX ห้า คันนี้นะครับ สองจุดสอง XDL นะครับเครื่องยนต์ดีเซลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์ หนึ่งแสนสามพัน กิโลการันตีไมล์แท้โครงสร้างเดิมทุกจุดเลยนะฮะบอกเลยว่าหาใหม่กว่านี้หาดีกว่านี้ยากแล้วนะครับราคาแบบนี้กับสภาพแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ